เบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า เบิ่งนกน้อย ตัวน้อยน้อยเกาะอยู่บนนั่น มันบินไปแล้วพี่น้อง บินไปแล้ว บรรยากาศยามมื้อเช้า มื้อนี้ฝนสิตกบ่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ดอกอันก้านของ เขาเอิ้นดอกก้านของ ดอกปีบ เต็มต้นเลยพี่น้อง ขาวจากภาคอยู่ อันนี้ทางไปตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหล่นเต็มพื้น บรรยากาศ นี่ดอกไก่น้อย ดอกไก่น้อยกำลังงาม เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ดอกไก่น้อย ผู้ใดเอาอิหยังมาทิ้งน้อนี่ ใครเอาอะไรมาทิ้งตรงนี้ เบิ่งต้นอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นคู่มื้อคู่มื้อ แต่ว่าทันได้นั่นอยู่ ปีนี้ก็สิออกดอกดอก ปีกายออกดอกเดียวหนึ่ง ปีนี้สิออกหลายดอกอยู่ติ เพราะว่าเขาเริ่มใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มา ปิดประตู กำลังถ่ายคลิป เบิ่งดอก คุณย่างเอาไว้ไว้ในครัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวยายถ่ายคลิปจะเข้ากันเนี่ย บ่ทันมีคลิป ถ่ายคลิปดอกแก้วลงก่อน ดอกแก้วกำลังงาม เบิ่งเด้อพี่น้อง ดอกแก้วงามงาม หน้านี้ดอกแก้ว โอ้ บ่แม่น ดอกพุทธรักษา ลืม โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ย่างมาจากต้นดอกแก้ว หั้นต้นดอกแก้วมันบ่เป็นดอกให้ เป็นอิหยังบุนี่ อันนี้ดอกพุทธรักษา อยู่หน้าบ้าน อยู่ใกล้ๆ ศาลพระภูมิ เอามาตั้งไว้นี่ เขาเอิ้นดอกพุทธรักษา กำลังบาน พุ้น กำลังขึ้น อันนี้พุทธรักษาน้อยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เลยเอาตั้งไว้ใกล้ๆ ศาลพระภูมิบ้าน งามงามพี่น้อง ดอกพุทธรักษา อันนี้หมากพริกคือเป็นเหี่ยวๆ คือเป็นตาสินั่นแท้ สิเฮ็ดจั่งใดเนาะนี่เนาะ คือเป็นจั่งซี้เนาะ หมากพริก หมากพริกคือเหี่ยวมื้อนี้ มันกำลังเป็นหน่วยเหี่ยวเฉาเนาะ อิหยังกินฮากเขาเนาะ เนาะ อิหยังไปชอนไชฮากเขา หมากพริกแม่นบ่แม่นพี่น้อง กำลังนั่น กำลังงาม ต้นเหี่ยวเลยหมากพริก ต้นเหี่ยวคักเหี่ยวแน่ เบิ่งบรรยากาศนำ โอ้ บรรยากาศพี่น้อง นี่อากาศ พุ้นดอกชบากำลังงามพี่น้อง ดอกชบา ดอกชบางามงาม งามคักดอกชบา โอ้ย ต้นอันนี้แหมพี่น้องเอ้ย แหม มันสิออกดอก คือมันเป็นจั่งใดน้อ คือเป็นงอๆ ลงจั่งซี้เนาะนี่เนาะ เป็นงอๆ ลงเนาะ โอ้ นี่อีกอันนั่นกำลังแตกกอขึ้น อันนี้บ่แม่นสิออกดอกติ คือออกยอดเนาะ อันนี้ก็งาม อันนี้เขาเอิ้นต้นอันเศรษฐี ต้นรวยบ่เลิกแหมพี่น้อง อันนี้ก็สับปะรด สับปะรดสี รวยไม่เลิก สับปะรดสี ไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งอันนี้ก็ต้นอัน ต้นยอเด้อพี่น้อง นี่ต้นยอ กำลังขึ้น กำลังงามอยู่นี่ มันสิใกล้อันบ้านเขาเจ้า มันสิขุดไปทางอื่นบ่ ต้นยอ มันขึ้น ที่ป้าเดือนเอาเม็ดมาไว้นะ มาอัปเดตอันนี้ให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเอ้ย อยากอวดพี่น้องว่าเจ้าของเฮ็ดได้ เบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังงาม ป้าเดือนนั่น อันต่ออันกิ่ง สิเฮ็ดให้อันเขาเป็นอันหลายสีหลายดอกนะ นี่กำลังป่งยอด ยอดมื้อนี้ใหญ่แล้วพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้อง ได้สำเร็จผลแล้ว ถ้าเบิ่งติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิออกดอกสีหยัง อันนี้บ่ทันได้แก้ อันนี้ก็บ่ทันแก้ นี่แก้อันนี้ แก้ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่มื้อนี้เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มดอกใหญ่แล้วพี่น้อง เริ่มใหญ่แล้ว อันนี้ก็ใบเตย ปลูกไว้ให้นายงามงาม เบิ่งดู เบิ่งกล้วยพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาเบิ่งกล้วยนำ โอ้ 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 ลื่น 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 โอ้ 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 นี่หมากนาวพี่น้อง อันนี้หมากนาวตอนนี่ อันนั้นเด็ดออกไปแล้ว เด็ดออกไปหลายกิ่งแล้ว นี่หมากนาวตอน ดกดก หมากนาวตอนพี่น้อง นี่คือหมากนาวตอนเนาะ เบิ่งเด้อกล้วย อ้าว คือเอาไม้ค้ำอย่างดี คือมาจั่งซี้เนาะ มันนี่กล้วยนี่เนาะ คือไม้ค้ำอย่างดี ไม้หล่นแล้วหั้นนี่ โอ้ย กล้วยก็สิเลยสิพังเนาะ ค้ำบ่ติดซ้ำพี่น้องเบิ่งแหน่ กล้วยเคียใหญ่ๆ มันเอ็น เดี๋ยวสิหาค้ำใหม่ก่อน โอ้ย เบิ่งกล้วยเคียบักใหญ่ อันต้นเขาเอ็นมา เบิ่งพี่น้อง เคียกล้วยใหญ่ๆ เบิ่งเขาเอ็นมา ใกล้สิแก่แล้วล่ะ ได้หาแนวมาปักหลักใหม่ก่อน โอ้ เบิ่งกล้วยเอ็นพี่น้องเอ้ย มันเป็นกล้วยอันหอมเขียวเนาะ กล้วยหอมเขียว กล้วยหอมเขียว เบิ่งเครือยาวยาว ย้านเขานั่น ย้านเขาล้มนะพี่น้อง โอ้ย บังใบกล้วยแล้วบัดนี้ อันนี้อิหยังมัน โอ้ กล้วยหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง กล้วยเครือบักใหญ่ นี่ต้นเขาเอ็นพี่น้อง นี่ต้นเขาเอ็น สิเอาไม้ค้ำไว้ซั่นเด้ ดีนะคานี่ คาบักนาวรัดไว้ตั๊วนี่ เบิ่งคาบักนาวค้ำไว้ คันบ่คาบักนาวค้ำไว้โค่นแล้วบัดนี้ เบิ่งเขาหนัก เขาหนักหน่วยเขา หน่วยเขาบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ ป้าเดือนก็สิจบคลิปให้เบิ่งกล้วยหน่วยใหญ่นี่เด้อพี่น้อง นี่นะ เครือบักใหญ่เลย ใบวีเขาอยู่หั่น นี่ใบวีเขา เบิ่งพี่น้อง กล้วยเครือใหญ่ใหญ่ มีอยู่จักหวีเด้อ หนึ่งหวี สองหวี สามหวี มีอยู่หกหวีพี่น้อง มีอยู่หกหวี ปลูกได้กิน 3 ปีนี่ล่ะ ปีแรกก็ได้กิน ปีสองก็ได้กิน นี่ปีที่สาม ก็สิขอปิดคลิปก่อนเด้อ เพราะว่าสิเอาไม้ค้ำกล้วยก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอ็นลงหลายแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไปเด้อพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัว เอาไว้เจอกันไลฟ์หน้า โอ้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ลืมเว้าผิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อตอนไลฟ์คู่มื้อเลยจนเว้าผิดพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ อันถ่ายคลิปปานใดก็นึกว่าเจ้าของไลฟ์สด ขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณนั่น เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. See you next time. เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ